รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและกำชับการปฏิบัติงานณจุดตรวจและจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ครอบคลุมทั้งการสัญจรทางถนนและทางน้ำค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายพงษ์สิทธิ์ปัจจนันท์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจและจุดบริการของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและอุบัติภัยทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรีศรีราชาและเกาะสีชังการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจอย่างพร้อมเพรียงเพื่อกำกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนให้ดูแลความปลอดภัยประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดพร้อมกับมอบสิ่งของเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจโดยเริ่มตรวจเยี่ยมในเขตอำเภอเมืองชลบุรีก่อนเดินทางต่อไปยังอำเภอศรีราชาตรวจทั้งจุดตรวจทางถนนและจุดบริการทางน้ำทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งรอบคอบและมีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุให้ประชาชนเดินทางช่วงวันหยุดยาวอย่างปลอดภัยและอุ่นใจค่ะ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชนที่ประสบเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ซอยราชประสิทธิ์ตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองชลบุรีหลังเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนหลายหลังเมื่อคืนวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาโดยนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีได้นำถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือมอบให้แก่ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทั้งนี้จังหวัดชลบุรีได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมช่วยเหลือในระยะยาวโดยเฉพาะการก่อสร้างบ้านให้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยเพื่อฟื้นฟูคุณภาพชีวิตและสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ